สนับสนุนโดยส่งความสุขด้วยกระเช้าของขวัญปลอดเหล้าด้วยความปรารถนาดีจากสสส สิ่งของพระราชทานในวันนี้นะครับจะถูกนำไปมอบยัง 4 หมู่บ้านในเขตตำบลนาเกียน ประกอบไปด้วยบ้านผีปานเหนือ บ้านห้วยลอก บ้านแม่หองใต้ และบ้านมหินหลวง ซึ่งแต่ละหมู่บ้านนั้นนะครับใช้เวลาเดินทางจากตัวอำเภออมก๋อยไม่ต่ำกว่า 4-5 ชั่วโมงเลยทีเดียวละครับ โดยทีมแพทย์ที่จะปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยคุณหมอจากโรงพยาบาลพระมงกุฎจากโรงพยาบาลนายร้อยจปรเหล่าทหารเสนารักษ์ซึ่งทั้งหมดก็จะไปสมทบกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ครับ
แล้วยังไปพื้นที่อย่างเงี้ยต้องเตรียมอะไรไปบ้างครับสำหรับส่วนของคุณหมอ
ก็ต้องดูว่าในพื้นที่เขามีโรคอะไร
ครับ
อย่างพื้นที่นี้ต้องการพวกยากำจัดเหา
อ๋อ
พวกยาลดไข้ยาพวกภูมิแพ้อะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องเตรียมให้เขาด้วย
ครับ อ๋อเห็นมันหลายลังเลยมีอะไรบ้างหมอหรือว่าเอาไปให้ที่โรงเรียนด้วย
ก็ ให้ที่โรงเรียนด้วยเพราะว่าที่นี่เขาออกมาหา
ครับ ครับ
พบ หมอหรือว่าบริการทางด้านการแพทย์เนี่ยค่อนข้างยากก็ต้อง
ครับผม อ๋อ
เอายาส่วนหนึ่งไปไว้ให้เขาแล้วก็มีคู่มือการใช้ยา
อ๋อส่วนใหญ่เป็นยาประเภทไหนครับที่เราจะไปทิ้งไว้ที่โรงเรียน
ประกอบไปด้วย ก็ ยาทั่วไปก็เป็นพวกยาลดไข้ยา จะมียาแก้อักเสบติดไว้บ้างนะยาภูมิแพ้แล้วก็พวกโรคระบบทางอาหารแล้วก็พวกระบบกล้ามเนื้ออย่างเช่นคนที่ทำงานเยอะๆอะไรก็อาจจะมีปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง
ครับผม อ๋อ อ๋อเดินเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะคนเฒ่าคนแก่
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีดูแล้วก็เขาใช้เป็นอาชีพเกษตรกรรมส่วนใหญ่ก็ต้องมีปัญหาพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ อืมครับ แล้วนอกจากยามีส่วนอื่นที่จะต้องไปทำหน้าที่อะไรไหมครับ
อย่างเมื่อวานเราก็ไปเคลือบฟลูออไรด์ให้เด็กเพราะว่าเด็กพวกนี้เขา
อ๋อ
ฟันผุเยอะ
ครับ
นะครับ
นะครับทางด้านคุณพ่อคุณแม่นะครับที่รับถุงสิ่งของพระราชทานเสร็จเรียบร้อยก็จะกลับบ้านไปนะครับแต่ว่าน้องๆหนูๆเด็กๆนี่ก็จะอยู่รอเข้าแถวนะครับตอนนี้พี่ๆทหารเสนารักษ์ก็ กำลัง ป้ายฟลูออไรด์ไปที่ฟันนะครับเพื่อที่จะเสริมสุขภาพของฟันให้แข็งแรงยิ่งขึ้นครับตอนนี้ต่อแถวยาวเลยครับเพราะฟลูออไรด์นี่รสชาติอร่อยใช้ได้นะฮะ
และเมื่อเดินทางเข้ามาถึงพื้นที่นะครับทีมแพทย์ก็จัดเตรียมสิ่งของเวชภัณฑ์ต่างๆจากนั้นก็เริ่มต้นปฏิบัติภารกิจทันทีครับ
ปวดลงแขนข้างไหนซ้ายหรือขวาข้างนี้นะอ๋อโอเคโทษทีนะครับ หันหน้าด้านขวานิดหนึ่ง อย่างนี้ปวดร้าวลงแขนไหม ปวดลงเนาะ แล้วอย่างนี้ปวดลงแขนไหมจ๊ะปวดไหม ปวดด้วยนะ ตรงนี้ใช่ไหมที่ปวดกัน
ในพื้นที่บริเวณที่มาจัดการตรวจรักษาคนไข้อยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องง่ายๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็จะแบ่งเป็นมุมต่างๆนะครับ เป็นโต๊ะต่างๆ ตั้งแต่เข้ามาก็จะมีการกรอกประวัติซักประวัติชั่งน้ำหนักอะไรนี่ครับ วัดชีพจรต่างๆนะครับ ไปจนถึงโต๊ะของคุณหมอก็จะอยู่ที่มุมหนึ่งก็จะคอยสอบถามอาการต่างๆ แล้วก็มีมุมรับยาก็จะอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ว่าทุกแผนกนี่ก็จะต้องมีคนที่มาช่วยในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นคุณครูในพื้นที่นะครับ พี่ๆทหารหรือว่าสาธารณสุขในพื้นที่ก็จะมาช่วยแปลช่วยสอบถามอาการให้กับคุณหมอครับ
เอามือนี้แตะไหล่นี้ให้ดู
มาจือกะยอลีพงกะยอ มาจือกะยอลีพงกะยอ
อ่า
วันนี้ไม่สบายเป็นไรครับ
ลูกต้อง
อะไรนะเจ็บท้องเหรอ
เจ็บท้อง
เจ็บนานยัง
เจ็บได้2-3 วันแล้วค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
เอาโรคกระเพาะแล้วก็ ยา กินข้าวไว้
อ๋อ แล้วถ้าเจ็บหนักๆอ่ะ
เจ็บนะนี่ต้องไปเอาไกว
ไปอมก๋อย
ค่ะ
โหไกลไหมกี่ชั่วโมงไป
ใช่ ประมาณ10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงเลยเหรอ ไปยังไงอ่ะ นั่งรถอะไรไป
หรือว่ารถยนต์ก็ได้ค่ะ
อ๋อ รถเครื่องหรือรถยนต์ประมาณเกือบ10 ชั่วโมงเลยนะแล้ววันนี้คุณหมอมานี่เป็นไงครับ
นานเท่าไหร่แล้วอะ
ดีค่ะได้ไป ได้ยาแล้วก็รักษาโรคได้แต่อย่าง
ตอนแรกขึ้นไป
อ๋อ จริงๆอยากให้คุณหมอมาบ่อยๆไหม
ค่ะค่ะ <laughs> ได้
เป็นครับ คงต้องไปที่โรงพยาบาลอมก๋อย
ครับ
ก็ ในโครงการเนี่ย จะให้ค่าเดินทางเป็นพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตน์ให้เดินทางไปรักษาตัว
ครับ ครับ คุยเราจะมาใจตีไปเขาทงเกตีไปเป็นร้านลงกว่าเขาจีนไปน่าองกว่าเนาะสิบองกว่าน่ะ
หมอครับ อย่างเวลาคุณหมอลงพื้นที่มาพร้อมกองสิ่งของพระราชทานแบบนี้ครับ การตรวจนี่ต้องเตรียมพร้อมหรือว่าจะมาตรวจในเรื่องของอะไรบ้างครับคุณหมอ
แล้วก็ดำเนินการในเป็นส่วนหนึ่งของโครงการตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ครับ ครับ
ก็ในด้านของการสาธารณสุขเนี่ยเราก็จะประสานกับหน่วยสาธารณสุขในพื้นที่
อืม
ซึ่งก็จะเป็นคนให้ข้อมูลมาตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ
ว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรการปฏิบัติงานที่ผ่านมาติดขัดตรงไหน
อา ครับ
แล้วก็เหมือนกับมาเป็นส่วนเติมเต็มจับมือกันทำงาน
อ๋อ
ปัญหาตอนนี้เนี่ยการสาธารณสุขพื้นฐานเนี่ยทาง คนในพื้นที่เนี่ยทำไว้ได้ดี
ครับ
ปัญหาก็ผมว่าพบน้อยกว่าสมัยก่อนมาก
ครับ
ในข้อที่มีเนี่ยก็มักจะเป็นข้อติดขัด
อืม
ในการที่ คนไข้หรือผู้ป่วยเนี่ย จะเข้าไปหาโรงพยาบาลซึ่งมีอยู่แล้ว
ครับ
ตรงนี้เราก็ช่วยเหลือโดยที่จัดให้เป็นระบบ
ครับ
อย่าง ภาพที่ชัดที่สุดเนี่ยก็คือการจับมือกับโรงพยาบาลอำเภอ
ครับ
ช่วยเหลือในค่าเดินทางให้
ครับ
พูดคุยกันว่าจะต้องไปหาหมอสักกี่ครั้ง
อา
กว่าจะได้รับการรักษาจน โรคนั้นหายขาด
ครับ
แล้วงบประมาณส่วนนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเราก็จะให้เป็นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยดูแลเพราะว่าเอารถพยาบาลไปส่งครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลอำเภอ
อืม ครับ
จะได้ไปทีเดียวหลายๆคน
อ๋อ
หรือจากโรงพยาบาลอำเภออาจจะต้องไปโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย
ครับ
ในเครือเขาจะได้จัดเป็นระบบไปอันนี้เพื่อประสิทธิภาพในการส่งต่อ
ครับ อืม ครับ
นอกจากการตรวจรักษาโรคทั่วไปแล้วนะครับ อีกภารกิจสำคัญที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยก็คือ การเก็บตัวอย่างน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคภายในชุมชนครับ
แล้วอย่างที่ผมเห็นในลังโฟมแช่เย็นอยู่นี่คืออะไรครับคุณหมอ
อ๋ออันนี้ก็คือไว้สำหรับเก็บตัวอย่างน้ำฮะก็จะมี
อ๋อขอ
วิธีการเก็บก็ต้องใส่ ในขวดเนี้ยฮะ
อ๋อจะเอาน้ำจากประปาภูเขาในพื้นที่ในแหล่งน้ำของเขามาใส่นี่เหรอครับ
น้ำใช่ใช่ ใช่ครับ ก็ ใส่ไว้ในขวดนี้เสร็จแล้วก็จะแช่เย็น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ให้สถาบันวิจัยแพทย์ทหารตรวจแล้ว
หลังจากงานนี้ก็จะต้องมีคุณหมออีกส่วนหนึ่งที่จะต้องมาดูแลอีกทีหนึ่ง
ขึ้นอยู่กับข้อมูลฮะถ้าเกิดว่าเราพบอะไรก็อาจจะต้องมีทีมเข้ามาทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้น้ำเนี่ยมันสะอาด
อ๋อก็คืองานคุณหมอไม่ได้จบแค่วันที่มามอบสิ่งของพระราชทานนี่
ใช่ ใช่ใช่
เก็บตัวอย่างน้ำต้องสักกี่ตัวอย่างครับคุณหมอ
เราแพลนไว้อย่างนี้ในทุกจุดที่เราไปเนี่ยเราจะเก็บน้ำจากแหล่งน้ำเพราะว่าข้อมูลตรงนี้ ใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรหรือด้านสภาพแวดล้อมได้
อ๋อ
อันที่สองก็คือน้ำที่เด็กใช้กิน
ครับอืม
คือนี้เราก็ต้องปรับตามพื้นที่
ครับครับ
อย่างบางที่ ค่าบางอย่างของน้ำเนี่ยจะชี้ให้เราเห็นว่าเหมาะที่จะปลูกอะไร
ครับ
กรณีที่มาจากแหล่งน้ำ
อ๋อ
แล้วก็จะช่วยบอกเราว่า เราควรจะกรองน้ำหรือต้มน้ำอะไรยังไง
อ๋อ
มากน้อยแค่ไหน
ครับผม
ก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งฝ่ายแพทย์ฝ่ายเกษตรฝ่ายวางแผน
อ๋ออันนี้เก็บตัวอย่างก็เก็บใส่ต้องใส่กระบอกสแตนเลสไว้อย่างนี้เลยครับ
ใช่เพราะเราตรวจหมดเลยทั้งส่วนทางกายภาพเคมีชีวะ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเราจะส่งมอบให้กับชุดของสถาบันวิจัยแพทยศาสตร์ทหาร
ครับผม
ที่จะตรวจในระดับห้องแลบ
อ๋อ ครับ
ค่าความเป็นกรดด่าง
ครับ
ความขุ่นสีองค์ประกอบทางเคมีพวกธาตุแร่ธาตุที่สำคัญการปนเปื้อนบางอย่าง
อ๋อครับ อ๋อ อาๆๆ
โลหะหนักพวกนี้
เชื้อโรคอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
เชื้อโรคด้วย
อ๋อครับ
โดยตามหลักการสุขาภิบาลที่ดีนะครับ แหล่งน้ำกินน้ำใช้ก็ควรห่างจากบริเวณห้องส้วมไม่น้อยกว่า 30 เมตร และก็ไม่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำกว่าครับ เพราะว่าอาจจะมีการซึมถึงกันได้ ส่วนบ่อน้ำใช้นั้นก็ควรมีขอบสูงจากพื้นดินไม่น้อยกว่า 50 เซนติเมตร มีลานปูนรอบบ่อกว้างอย่างน้อย 1 เมตร และถ้าจะให้ดีก็ควรมีฝาปิดด้วยนะครับ ซึ่งทีมแพทย์นั้นนะครับจะนำตัวอย่างน้ำเก็บไว้ในภาชนะที่ปิดมิดชิด แล้วก็แช่ลงในกล่องโฟมที่ใส่น้ำแข็งไว้เพื่อรักษาสภาพน้ำ จากนั้นก็จะส่งไปตรวจที่ห้องแลบภายใน 48 ชั่วโมงครับ ซึ่งข้อมูลของน้ำที่ได้นั้นนะครับ ก็จะถูกส่งต่อไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ในการวางแผนดูแลปรับปรุงด้านสุขอนามัยต่างๆครับ รวมไปถึงการส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ปลูกพืชที่เหมาะกับสภาพของน้ำด้วยล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้เห็นการทำงานของหน่วยแพทย์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามการทำงานของทีมตรวจวัดสายตาอีกหนึ่งหน่วยที่เดินทางมาพร้อมกับถุงสิ่งของพระราชทานครั้งนี้ครับ